สวัสดีค่ะ ช่องหนึ่งฤทัย Channel นะคะ วันนี้พี่หนึ่งพามาแม่น้ำพระนครศรีอยุธยานะคะ นะคะ วันนี้ก็พาตะลุยมาพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ที่คอยติดตามเนาะวันนี้ก็ขออวยพร อ่าวันเกิดให้กับลุงกับป้านะคะ วันเกิดให้กับลุงเนาะขอให้ลุง มีสุขภาพแข็งแรงพลามัยที่สมบูรณ์นะคะ ให้หมู่มาร ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะนะทำสิ่งไหนก็ประสบความสำเร็จนะคะนะคะมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีน่ารักวันนี้พี่หนึ่งก็มาทำงานที่พระนครศรีอยุธยาก็เลยแวะมาทำบุญนะคะ แวะมาทำบุญนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากอวยพรให้ลุงนะคะ ขอให้ลุงมีความสุขแล้วก็ แข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ วันนี้ก็เลย ไม่ได้ไปร่วมงานเนาะปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปร่วมงานนะคะ ไม่ได้ไปร่วมงานเลยแหละเพราะว่างานพี่หนึ่งมาสอนอ่านักเรียนที่ พระนครศรีอยุธยานะคะ คิวมาลงที่พระนครศรีอยุธยาพอดีตรงวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะนะคะร่วมไปก็ทำบุญอ่าทำบุญด้วยแล้วก็มาสอนนักเรียนด้วยนะคะเนาะนักเรียนก็นัดตรงวันที่สิบเจ็ดเลยนะคะ เราเลื่อนนักเรียนไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยต้องมานั่งอ่าทำงานสอนเขาให้จบในคอร์สหนึ่งอาทิตย์นะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็ฝากไปถึงลุงนะคะก็ขอให้ลุงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ท้ายคลิปนะคะก็จะ พาชมพาเที่ยวทำบุญที่วัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ได้สามวัดนะคะ เพราะว่าทำเราทำงานด้วยเนาะนะคะ วันนี้ก็ขอให้ลุงกับป้านะคะ ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้นะคะ เราก็พี่หนึ่งก็ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้เราก็มาทำบุญข้างหลังนี้จะเป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้หน้าวัดเลยนะคะ หน้าวัดเลยนะคะ เราก็อ่า มาทำบุญแล้วก็แวะมา อ่านั่งที่แม่ท่าน้ำเนาะนะคะ ก็อีกหลายวันอยู่นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ วันนี้ก็อ่ะรู้สึกอ่ะขออวยพรกันแล้วกันนะคะ ขอให้ลุงป้ามีความสุขนะคะ แล้วก็อ่ะพ่วงไปเลยนะคะ ทั้งป้าทั้งลุงนั่นแหละขอให้ลุงป้ามีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครอบครัวมีความสุข อ่า เอฟ ซี นะคะ พลังบุญหลายๆก็รักแล้วก็ให้ความรักความเมตตาเหมือนเดิมนะคะ พี่เด่งไม่ได้ไปเนาะวันนี้ก็ขออวยพรผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่งฤทัย Channel นะคะ พาทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากให้กับครอบครัวพี่หนึ่งด้วยแล้วก็ฝากให้ครอบครัวป้าด้วยนะคะ กับลุงกับป้าเนาะขอให้หมู่มารที่เคย มาว่านะคะ ก็แพร่พายแพร่ไปเหมือนทุกๆครั้งนะคะ วันนี้ก็ผ่านแม่น้ำเนี่ยคือแม่น้ำนะคะ ข้างหลังนี่ก็จะมีเรือวิ่งผ่านนะคะ เอฟ ซี นะคะ เราไปดูท้ายคลิปด้วยนะคะว่ามี เรือวิ่งผ่านสวยมาก ฝั่งตรงข้ามโน้นเป็นวัดพระนางเชิงนะคะนะไปดูท้ายคลิปนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้ก็วัดข้างแม่น้ำนะคะ เรามานั่ง ที่ข้างแม่น้ำนะคะทำคลิปนี้นะคะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ มีเรือด้วย นะคะนู่น นะแม่น้ำ สวยมากมองเห็นวัดนะคะ ฮะ
อันนั้นก็วัดพนัญเชิงที่เราเห็นที่เราอ้อมมา
อ๋ออันนั้นวัดพนังเชิงนะคะ อันนั้นตรงวัดพนังเชิงนะคะนี่ก็ อันนั้นอะไรวะสถานอันนั้นที่เก่าแก่นะรู้สึกจะเป็น วัดเก่าแก่เลยแล้วนะ นะคะเพราะว่า ขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ นู่น สุดยอดมาก โอ้โหนะคะ เอฟ ซี วันนี้พาตะลุยพระนครศรีอยุธยานะคะพร้อมกับไหว้พระนะคะเราจะไปดูที่ท้ายคลิปนะคะ สุดยอดสวยมาก สวยสวยมากเลย สวยมากเลย อ่ะ วัดอยู่ท่าน้ำเลยอันนู้นวัดพระนางเชิงนะคะ ที่ฝั่งตรงข้ามนัดวัดพระนางเชิงนี่เรือ เสียง เรือก็มาแล้วเรือลากสินค้านะคะใช่ไหมเรือบรรทุกลากสินค้านะคะ โอ้โหนะคะทางนู้นก็จะเป็น สถานที่เก่าแก่นะคะมองเห็น บ้านคนจะอยู่ริมคลองอันนี้เรือลากสินค้านะ เรือลากสินค้า มาแล้ว นี่นะคะ โอ้ เรือลากบรรทุกสินค้านะคะ ลากพ่วงสองลำเลย สามลำ เห็นบรรยากาศท่าแม่น้ำริมคลองนะคะพระนครศรีอยุธยาวันนี้เราพามาที่ ริมคลองพระนครศรีอยุธยานะคะตรงนี้เป็นวัดบางกระจะนะคะ ท่าขึ้นเรือวัดบางกระจะนะคะ เอฟ ซี นะคะ นะคะ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่สามลำนะคะ เอฟ ซี หลายลำมาก หลายลำมากเลย โอ้โหทำไมรากไหว ดูตื่นเต้น หนึ่งลำสองลำสามลำสี่ลำ สี่ลำ นะเรือลาก เรือบรรทุกสินค้าสี่ลำแล้วก็มีเรือพ่วงท้ายอีกหนึ่งลำ จะพาฉันลอยน้ำไหมเนี่ยนะคะ นี่นะคะใกล้ชิดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่นะคะวันนี้ก็พาตะลุยแม่น้ำเจ้าพระยาไหว้พระนะคะวันนี้ก็ได้สามวัดเนาะนะคะ นี่นะคะวัดนะคะบางประจะนะคะ นะคะตำบลสำเภาล่มตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่สำเภาล่มเรือสำเภาล่มนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็อ้าวมันคือโยกจังสีละพี่น้องนะคะ <laughs> โยกโครงเครงมากเลย นะโยกโครงเครงมากเลยนะคะ อืมนู่นนะคะไปแล้วเรือนะคะบรรยากาศช่วงค่ำๆของ อ่าแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเขาเรียกแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่านะคะ นะฝั่งนู้นก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากอันนั้นวัดพระนางเชิงนะคะฝั่งตรงข้าม นะ โอ้โหแม่น้ำสองสายนะคะมาบรรจบกันแล้วก็เป็นแม่น้ำหนึ่งสาย นะคะ นี่บรรยากาศนะคะ เอฟ ซี อุ้ย ตื่นเต้นค่ะนะคะอันนี้ก็เรือ นะคะน้ำไหลผ่านโคลงเคลงโคลงเคลงนะคะ นี่นะคะก็ นะคะเราก็ได้มาตรง ตำบลสำเภาล่มนะคะอันนี้เขาบอกว่าเรือสำเภาสูงบรรทุกสินค้านะคะมาล่มบริเวณแถวนี้นะคะตั้งเลยเป็นอำเภอบาง อ่าสำเภาล่มนะคะข้างหน้าก็จะเป็นวัดนะคะเนาะนะคะอันนี้คือวัดที่สามนะคะวัดที่สามที่มาไหว้เนาะนะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ โอ้โหนะคะสวยงามมากนะคะสวยงามมากเรือก็โคงเคงโคงเคงนะคะพอเรือรถอ่าลำบรรทุกสินค้าวิ่งผ่านเนาะ เขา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 ลากได้เนาะนะคะสี่ลำ ไม่ใช่น้อยๆเนาะนะคะเรือลำหนึ่งสามารถลาก เรือบรรทุกสินค้าได้สี่ลำ บรรยากาศฝนก็ครึ้มประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี วันนี้เราก็ ดูท้ายคลิปแล้วนะคะ